อาร์ตคุงได้ยินเรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวมีสายเลือดเทพมาแล้วยังไงกูน่ะจอมมาร <laughs> น่าตกใจกว่าตั้งเยอะ <laughs> ตัวจริงเสียงจริงเลยไม่เห็นน่าตกใจเลยนี่แค่มีสายเลือด อาร์ตคุงได้ยินเรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวมีสายเลือดเทพมาแล้วยังไงกูน่ะจอมมาร <laughs> น่าตกใจกว่าตั้งเยอะ
โอ้ ตีหนึ่งอะ <coughs> สองตี้สองตี้มาเป็นสองตัวสองตี้ ว่ะเอาดิ เฮียบ่ได้ปืน โอ้ มันโดดปะ มันโดดปะเบนเมื่อกี้นะ แมนมันบ่ได้ปืนลงนั้นบ่ได้ปืนไอ้ก็บ่ได้คือกัน นี่อยู่บ้านน้ำเงินนี่ มีมีมี
แล้วยังไงกูน่ะจอมมาร <laughs> น่า
เออ เดี๋ยวที่ว่ากระตุกตอนนี้
น่าตกใจ ตกใจกว่าตั้ง น่าตกใจ อาร์ตคุงได้ยินเรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวมีสายเลือดเทพมาแล้วยังไงกูน่ะจอมมาร
มันอยู่ซิ มันยิงจากไหน เห็นละ มาบ้านหลังนี้ละตัวหนึ่งโอ้ยหลังโยนระเบิดมาสิ เนี่ยอยู่นี่ของเต็มอยู่นี่ เอาเหี้ยกูมานอนอย่างนี้ไอ้สัส โอ้ โอ้ ถึกเอ้ยถึกถึกไปยิง <laughs> น็อกหนึ่ง โอ้บ่มียาวะ โอ้กูจักกูสิกดอย่างอยู่ <laughs> ขี้ขาเลือดสมองมันบัง โอ้ยเนาะ เนาแม่ แหงน็อกสองแล้วแม่เป็น เออ
อาร์ตคุงได้ยินเรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียว มีสายเลือดเทพมาแล้วยังไง กูน่ะจอมมาร <laughs> น่าตกใจกว่าตั้งเยอะ <laughs> ตัวจริงเสียงจริงเลยไม่เห็นน่าตกใจเลยนี่แค่มีสายเลือด อาร์ตคุงที่เรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวมีสายเลือดเทพมาแล้วยังไง
ไป ตัดไว้พอตัดเสร็จปุ๊บก็เตรียมลงเลย
อาร์ตคุงที่เรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวมีสายเลือดเทพมาแล้วยังไงกูน่ะจอมมัน <laughs> น่าตกใจกว่าตั้งเยอะ <laughs> ตัวจริงเสียงจริงเลยไม่เห็นน่าตกใจเลยนี่แค่มีสายเลือด
ไปตากผ้า ลืมใช้ไม้แขวนด้วยนะ
เอาตากไว้แล้วค่ะ หนูเอาไปไว้หม้องเก่
เปิ้ลปิดไมค์นี่คือเงียบสนิทเลยนะ
ใช่
อาร์ตคุงที่เรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวมีสายเลือดเทพมาแล้วยังไงกูน่ะจอมมัน <laughs> น่าตกใจกว่าตั้งเยอะ <laughs> ตัวจริงเสียงจริงเลยไม่เห็นน่าตกใจเลยนี่แค่มีสายเลือด อาร์ตคุง อาร์ตคุงที่เรื่องนี้ไปก็ไม่ได้
เฮ้ย บออยู่ตึกทางนี้แม่นเด้ อืม มันบ่ได้อยู่ตึกนี้ บอสบอกว่า เฮ้ยบอฝน ไอ้บทตอนนี้ว่ะ มึงนั่งอย่างนี้
อาร์ตคุงได้ยินเรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียว มีสายเลือดเทพมาแล้วยังไงกูน่ะจอมมาร <laughs> น่าตก อาร์ตคุงได้ยินเรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียว มีสายเลือดเทพมาแล้วยังไงกูน่ะจอมมาร <laughs> น่า
เฮ้ยบอท บอทเที่ยว
จอมมาร <laughs> น่าตกใจ